ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็กินรสสตรอเบอรี่กันหน่อยนะคะ พักเที่ยงระหว่างวันแบบนี้นะคะ แดดแรงๆ กินมินิโต้สักถ้วยดีกว่า Red Velvet ชื่นใจมากๆเลยค่ะ แต่มีไอติมด้วย
ระหว่างพักเบรกนะครับ